โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC วันนี้เจอกันมื้อบ่ายเนาะมื้อนี้สิมากินขนมจีน ช่วงนี้ก็สิมีแต่กินกับกินเด้อค่ะ เพราะว่าพักผ่อนรีแลกซ์4 เดือนมาอยู่ห้องโอ้ยขนมจีนยั่วๆเนาะค่ะนี่สวยเส้นงามๆนี่ค่ะขนมจีน น้ำยาตีนไก่นะคะ วันนี้บ่สุภาพจักหน่อยเนาะค่ะเนาะตีนไก่ขนมจีนขนมเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาขนมจีน น้ำยาตีนไก่นะคะมื้อนี้บ่ได้ลงไปซื้อผักเด้อค่ะ กินตามมีตามเกิดอยู่ในตู้เย็นนี่ตู้เย็นอันเก่านะคะเนาะขนมจีน นี่ค่ะ น้ำยาตีนไก่อยู่ในถ้วยใหญ่ ๆ นี่ค่ะ เบิ่งบ่ใครเห็นค่ะย่านมันหกย่านมันเหี่ยเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังดอก กับหน่อไม้เด้อค่ะ กินง่ายๆหน่อไม้หน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ปีบเด้อค่ะหน่อไม้ต้มบ้านเฮานี่งามๆนี่หนูซื้อใส่ตู้ไว้ใจซื้อใส่ตู้หมู่บ้านมันเหลือก็เลยเอ้ยบ่ลงไปซื้อกับเขาโอ้ยเลิศเนาะค่ะเนาะขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงรีแลกซ์พักผ่อนนะคะ อยู่บ้าน4 เดือน จัดเต็มเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ ตีนไก่เด้อค่ะเด้อตีนไก่นี่บ่แม่นหยังดอกช่วงนี้อาหารอีสานอยู่แถวบ้านเฮาหลายข้อยก็ไปซื้อตลาดแฮปปี้แลนด์ใกล้ๆนี่เนาะค่ะเนาะตีนค่ะตีนตีนโอ้โหนี่จัดไปตีนไก่นี่เนื้อก็มีแต่ว่าบ่กินดอกมื้อนี้สิกินตีนไก่แซ่บๆใบมะกรูดขิงข่าตะไคร้มีทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟโอ้ยมาค่ะมากินเลยเด้อค่ะเด้อขอโทษนะคะ ใบมะกรูดใบมะกรูดเอาออกทิ้งขยะ ตะไคร้โอ้ยขอใส่มือโหลดเนาะค่ะเนาะใช้มือบ้านเราในล้างสะอาดและแบบยั่วๆโอ้ยน้ำลายแตกค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะมาขนมเส้นใส่น้ำยาอีก ช้อนน้อยทัพพีน้อยนะคะ แต่ถ้วยใหญ่เองค่ะตีนไก่โหตีนไก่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 3-4ตีนนะคะ ขอกินก่อนเด้อค่ะมื้อนี้หิวกินกลางวันกินข้าวมื้อเที่ยงเด้อค่ะเด้อมื้อเที่ยงกินข้าวมื้อเที่ยงกับหน่อไม้นะคะว่าฉีกแล้วหน้าใหม่หน่อไม้หวานตุยๆค่ะ ขนมเส้นค่ะ
ครับ เดี๋ยวลงไปเลย ครับ
แซ่บเนาะค่ะแซ่บ ดูขนมเส้นค่ะ ตีนไก่ ตีนไก่ค่ะ แซ่บค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หอมค่ะหอม ขนมเส้นมื้อเที่ยงเนาะค่ะ แซ่บหลาย ขนมเส้นตีนไก่ หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ว่ามันผีปอบกินเนาะค่ะเนาะ มันแซ่บ ยังหลายแล้วค่ะเดินเต็มถ้วยนี่ไง กินตีนไก่ก่อน ตีนไก่ตีนไก่ ช่วงนี้ก็มีแต่ลงคลิปกินให้กินเนาะค่ะเนาะ ขนมจีน โอ้แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฟินฟิน โอ้ปลาหลุดละ ขนมจีนน้ำยาไก่ กินสองตีนแล้วก็แล้วอีกสองตีน แซ่บค่ะ ยิ่งกินยิ่งมันเนาะค่ะเนาะตีนไก่ ข้าวต้มเต็มหม้ออยู่ค่ะตักแล้วสวยใช่ไหม อันนี้ก็จานมาเริ่มเบอเตอแล้วนะเนี่ย จานใหญ่ละ โอ้แซ่บค่ะ กินขนมจีนกินกับอะไรก็ได้หมดผักก็ได้หน่อไม้ก็ได้นะคะ กินชุดไทยแล้วค่ะ กินตีนมันๆเนาะค่ะเนาะ สุดยอดค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยขอจบคลิปเท่านี้นะคะ มื้อบ่าย ขนมจีนน้ำยาตีนไก่